เจ้าแม่สุทันตะจันทเทวี ได้รับเงินเดือนแล้วดีอกดีใจ ลูกชายและลูกสาวของท่าน ได้ชักชวนเพื่อนฝูงจะสร้างวัดถวายที่เมืองย่างกุ้ง ขอให้รีบมาจัดการ เมื่อได้ทราบดังนั้นจึงได้รีบเดินทางกลับเมืองกาญจตา เมื่อมาถึงแล้วได้เตรียมวีซ่าพาสปอร์ตกลับเมืองย่างกุ้ง วันที่ไปถึงเมืองย่างกุ้งคณะกรรมการสร้างวัดได้พากันไปรับที่สนามบิน แล้วก็พาไปวังเจ้าแม่ในวันนั้นณที่นั้นมีกรรมการนั่งประชุมกันอยู่ประมาณ30กว่าคน คณะกรรมการประกอบด้วยบุคคลที่เป็นเจ้านายข้าราชการพ่อค้า คหบดี ได้มาประชุมหารือกัน จะซื้อที่ดินถวายให้สร้างวัด ที่ดินที่จะซื้อมีลักษณะเป็นเนินเขาดินสูงๆมีเนื้อที่ประมาณ9 เอเคอร์ เจ้าของจะขายในราคาราว 30,000 รูปี เมื่อได้ทราบโครงการย่อๆแล้วก็ได้กลับไปพักอยู่ที่พระเจดีย์ตามเคย ต่อมาได้นำความเรื่องนี้ไปหารือเอกอัครราชทูตไทย ตอนนั้นพระมหิทธาได้ย้ายไปประจำประเทศอื่นแล้ว คงเหลืออยู่แต่หม่อมหลวงปีกทิพย์มาลากุลดำรงตำแหน่งแทน จึงได้นำเรื่องนี้มาหารือหม่อมหลวงปีกทิพย์ กล่าวว่าเรื่องเช่นนี้ถ้าทำเป็นทางราชการได้จะดีมาก ทางทูตจะได้ช่วยเหลือได้เต็มที่ ความเห็นทางฝ่ายคณะกรรมการก็อยากให้ทางไทยได้ช่วยเหลือ เพราะมีความประสงค์จะสร้างวัดให้เป็นแบบไทยทุกอย่าง ประธานกรรมการเป็นคนแก่อายุมากเป็นที่เกรงขามของคนในสมัยก่อน เพราะในอดีตเคยเป็นนักการเมืองสำคัญคนหนึ่งของพม่า อายุประมาณ70 ปี เป็นอาจารย์ของตะขินนุ นายกรัฐมนตรีของพม่า ในเรื่องนี้เราเองก็นึกว่าคงสำเร็จ ได้ไปติดต่อกับคนไทยซึ่งอยู่ในเมืองย่างกุ้งหลายสิบคน ต่างคนต่างพากันดีอกดีใจ อยู่ต่อมาไม่นานก็ได้รับจดหมายจากกรุงเทพบ่อยๆ ได้ทราบข่าวเรื่องไม่สู้ดีบางเรื่อง เกี่ยวถึงนายบุญช่วยสุภศรี จึงได้คิดกลับประเทศไทย เพื่อที่จะได้มาติดต่อกับคณะรัฐบาลไทยและคณะสงฆ์ไทยให้ทราบเรื่องด้วย เดือนธันวาคม พ.ศ. 2494 ได้โดยสารเครื่องบินจากสนามบินย่างกุ้งถึงกรุงเทพ ตอนนี้พระที่ได้ติดตามไปได้กลับมาก่อนหลายวัน ได้มาพักอยู่กับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วน ที่วัดบรมนิวาส และได้นำเรื่องการสร้างวัดที่เมืองย่างกุ้งกราบเรียนสมเด็จ สมเด็จได้ตรึกตรองอยู่เป็นเวลาหลายวัน เกือบเกือบจะได้รับอนุญาต ให้เดินทางไปประเทศพม่าอีก ก็เผอิญมีเรื่องบางอย่างแทรกซึมเข้ามา คือมีพระสงฆ์บางรูป ไม่ได้ทราบข่าวว่าจะตั้งวัดขึ้นในเมืองย่างกุ้ง ก็ได้แสดงตัวติดต่อเป็นเจ้ากิจการ เขาแสดงความหมายว่า พระอาจารย์ลีทำไม่สำเร็จนอกจากเขา เรื่องนี้ทางเมืองย่างกุ้ง ได้มีจดหมายมาบอกข่าวอย่างนี้ เขาจะรู้ได้อย่างไรไม่ทราบ พระองค์ที่แสดงตัวเป็นเจ้ากี้เจ้าการนี้เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทรงสมณศักดิ์ ซึ่งอยู่ในพระนครนี้เอง เมื่อได้รับทราบเรื่องราวเช่นนี้เราก็ปล่อยมือไม่เกี่ยวข้อง โดยได้มีจดหมายไปถึงเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศพม่า ขอถอนเรื่องนี้ ในที่สุดเรื่องนี้เป็นอันยุติกันไป จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ไม่เห็นมีใครไปก่อสร้างขึ้น เมื่อเหตุการณ์ได้เป็นไปดังที่ได้กล่าวมาแล้ว จึงได้ออกเดินทางจากวัดบรมนิวาส กลับไปเยี่ยมญาติโยมที่จังหวัดจันทบุรี ระหว่างนี้ได้มีคนบางจำพวกซึ่งอิจฉาริษยาพยาบาทเรา ได้หาเรื่องทำร้ายชื่อเสียงเกียรติคุณทุกวิถีทาง มีอยู่มากมายหลายคน แต่จักไม่ขอกล่าวชี้ตัวเพราะถือเสียว่าคนเหล่านั้น เป็นผู้ช่วยสร้างความดีให้แก่เรา เรายิ่งมีมานะสูงขึ้นทุกทีทุกที อยู่มาจวนจะเข้าพรรษาก็ได้เดินทางจากจังหวัดจันทบุรี กลับมาพักอยู่ที่วัดบรมนิวาสตามเคย แล้วได้เดินทางออกไปอบรมญาติโยมที่วัดเสน่หาจังหวัดนครปฐม ต่อจากนั้นได้ไปพักอยู่ที่วัดประชุมนารีจังหวัดราชบุรี ที่วัดนี้มีเจ้าจอมทรัพย์วัฒนาเป็นประธาน ได้ไปนิมนต์มา ได้ไปพักอยู่ที่วัดนี้หลายวัน ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่าง เช้าวันหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่งอายุประมาณ20 ปี ได้เข้านั่งอยู่หน้าธรรมาสน์สักครู่ ก็เกิดอาการชัก จึงได้ทำน้ำมนต์รดให้ ไล่เลียงถามดูได้ความว่า มีปีศาจตนหนึ่งเป็นผู้ชาย ได้ถูกฆ่าตายโหง ได้อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ แล้วได้เข้าสิงคน จนเกิดมีโรคขึ้นในตัว เป็นปุ่มแผลโตเท่านิ้วหัวแม่มือ พอทราบเรื่องราวอย่างนี้ เราก็ไม่มียาอะไร เวลานั้นกำลังนั่งฉันหมากอยู่ จึงเอาชานหมากฟางไปให้เขากิน อาการที่เป็นปุ่มแผลในตัวก็หายไป แต่ปรากฏเหตุการณ์อย่างนี้ถึง3 ครั้ง และมีคนเห็นอยู่หลายคนด้วยกัน อยู่มาวันหนึ่งจนจวนจะออกเดินทาง มีหญิงคนหนึ่งชื่อนางสมร หลานสาวนางยิกที่อยู่กรุงเทพเคยบวชเป็นชี สึกออกไปมีสามีอยู่ที่ราชบุรี อายุประมาณ40 ปี สามีเป็นอดีตผู้พิพากษา มีบุตรชายหนึ่งคนอายุ15 ปี คนคนนี้นับถือเรามาก ไปคราวไหนก็ไปหาทุกที วันนั้นเวลาประมาณ 5 โมงเย็น นางสมรได้นำดอกไม้ธูปเทียนไปถวาย จึงได้พูดถามขึ้นคำหนึ่งว่า แม่สมรต้องการอะไร เขาตอบว่า จะมาขอลูกจากหลวงพ่อ เจ้าของเองได้ยินแล้วรู้สึกใจไม่ค่อยดี เพราะมีคนน้อยและแกก็พูดเบาๆเสียด้วย เลยพูดออกมาว่า อย่าเพิ่งพูดกัน เพราะนึกคิดไปถึงเหตุการณ์ข้างหน้าว่า ถ้าเกิดมีความจริงขึ้นเราก็แย่ ฉะนั้นเรื่องนี้จึงขอเปิดเผยความจริงให้ทราบทั่วกันว่าเป็นอย่างไร ถึงเวลาประมาณ 1 ทุ่มเศษ ได้มีญาติโยมมาประชุมกันบนศาลาประมาณ100 คนเศษ แม่สมรมานั่งอยู่ใกล้ๆข้างธรรมาสน์ พอให้ศีลแสดงธรรมะอบรมจิตใจเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเสร็จแล้ว แม่สมรก็พูดขึ้นดังๆว่า อะไรอะไรฉันไม่อยากได้ทั้งนั้น ฉันอยากได้แต่ลูก จะขอลูกจากหลวงพ่อ เราจึงพูดกับแกว่า ไม่เป็นไรหลวงพ่อจะให้ จะขอลูกจากหลวงพ่อ เราจึงพูดกับแกว่า ไม่เป็นไรหลวงพ่อจะให้ ที่ตอบอย่างนี้เพราะเคยทราบเรื่องในพระสูตรอยู่บ้าง จึงได้พูดเป็นทีเล่นๆว่า ขอให้ตั้งใจทำจิตให้ดีในวันนี้ ฉันจะอธิษฐานอาราธนาให้เทวดาเอาลูกมาให้ เมื่อแกนั่งสมาธิเลิกแล้วแกก็บอกว่า รู้สึกสบายใจ ดีใจ เคยนั่งมาหลายหนไม่เหมือนวันนี้ จึงบอกว่านั่นจะสำเร็จละ พอวันรุ่งขึ้นได้ออกเดินทางจากจังหวัดราชบุรี โดยทางรถไฟไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คุณทัศนวิภาคเป็นศิษย์ติดตามไป ได้ไปพักอยู่ที่ป่าช้าข้างสถานีปราณบุรี1 คืน ตื่นเช้าให้คุณทัศน์ไปติดต่อซื้อตั๋วรถไฟ คุณทัศน์มีเงินอยู่120 บาท สมัยหลังสงครามใช้ธนบัตรที่พิมพ์จากอเมริกาใบละ100 บาท และใบละ20 บาทเหมือนกัน ได้ตั๋วมาแล้วใบละ100หายไป เพราะเข้าใจว่าใบละ100เป็นใบละ20 บาท จึงได้ส่งให้คนขายตั๋วไป คุณทัศน์จะกลับไปที่สถานีอีกเพื่อทวงคืน แต่ได้พูดห้ามว่า เราโง่อย่าไปอายเขา คุณทัศน์มีความเสียใจคิดอยากจะกลับบ้าน จึงได้พูดปลอบใจไว้ ป่าช้าที่พักนี้อยู่บนเนินสูงเป็นป่าเขาดิน ข่าวว่าที่นั่นคนอยู่ไม่ได้ผีดุ ได้พักอยู่1 คืนก็ไม่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์อันใด ต่อจากนั้นได้ออกเดินทางโดยรถไฟจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปพักอยู่ที่เนินดินเขาสูง ข้างสถานีสุราษฎร์ธานี ตกเวลาค่ำได้มีคนมาสนทนาด้วย ได้พบคนสำคัญสองคน คือนายพ่วงและนายผาด คนทั้งสองได้เข้ามาหา และเปิดเผยความลับให้ฟังว่า บ้านผมอยู่จังหวัดนครปฐม แต่ก่อนเคยเป็นคนร้ายชั้นเสือ เคยฆ่าคนตายหลายศพ ครั้งสุดท้ายได้ฆ่ายายแก่คนหนึ่งตายคาที่ เพราะมีคนบอกว่า ยายแก่คนนี้มีเงิน 4,000 บาทอยู่ใต้หมอน จึงได้ลอบขึ้นไปฟันคอยายแก่ คนใต้หมอนได้เงินเพียง40 บาท ตั้งแต่วันนั้นมาก็ใจเสีย คิดเลิกทำการโจรกรรม ถึงกระนั้นก็ยังรู้สึกเสียวลูกปืน ขอให้หลวงพ่อช่วยหาเครื่องป้องกันให้ด้วย จึงพูดว่า ถ้าโยมเว้นได้จริงจะให้ของดี จะไม่ให้ตายด้วยลูกปืน แกก็ปฏิญาณสาบานว่าผมเลิกแน่ จึงได้เขียนคาถาให้แกภาวนาประจำตัว พอวันรุ่งขึ้นแกก็มาหาอีก แล้วเล่าว่า เวลานี้น้องชายกำลังต่อสู้กับตำรวจอยู่ที่อำเภอ นอกเขตจังหวัด มีพรรคพวก9 คน ที่ตำรวจจับตัวไว้ได้ก็มี แต่ขณะนี้ยังจับตัวน้องชายไม่ได้ เรื่องนี้เกรงจะเกี่ยวพันมาถึงตัวด้วยจะให้ทำอย่างไรดี จึงได้แนะนำว่า ให้โยมรีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจโดยด่วน แล้วให้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจออกติดตาม แกได้ปฏิบัติตามคำแนะนำทุกอย่าง ต่อมาวันหลังปรากฏว่าพวกปล้นได้ยอมจำนนแก่ตำรวจทั้งหมด นายพ่วงเป็นผู้ประกันตัวน้องชายออกมาได้ ในที่สุดเมื่อคดีถึงศาลพวกปล้นรับสารภาพหมดทุกคน ศาลตัดสินให้จำคุก แต่เพราะรับสารภาพ จึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง การที่มาพักอยู่ที่นี่ไม่สู้สบายใจนัก เพราะมักจะมีคนไม่ดีมาติดต่ออยู่เสมอ ที่ทำไปล้วนแต่เป็นเรื่องดี ถึงกระนั้นก็ยังหวาด ว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดว่าเราช่วยโจร จึงได้รีบออกเดินทางต่อไปยังอำเภอทุ่งสง แล้วไปนมัสการพระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้คุณทัศน์ได้เข้าลากลับกรุงเทพ เขาได้ซื้อตั๋วรถไฟให้แล้วส่งขึ้นรถไฟให้เดินทางไปคนเดียว ตอนเย็นได้เดินทางไปถึงองค์พระเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้พักอยู่ในวัดพระมหาธาตุ มีผู้คนเลื่อมใสในการปฏิบัติ พระองค์หนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกันและอยู่ที่วัดนี้ก็สนใจ จึงได้อยู่อบรมญาติโยมพระเณรพอสมควร แล้วได้ออกเดินทางต่อไปยังจังหวัดสงขลา เมื่อถึงอำเภอหาดใหญ่ได้พักอยู่ที่ป่าช้าปักกิ่ง ซึ่งเป็นที่รกรุงรังและเงียบสงัด พักอยู่ไม่กี่วันพระมหาแก้วเพื่อนของเราได้มาติดตาม พบกันตรงนั้น ได้พักอยู่พอสมควร แล้วก็ได้เดินทางวิเวกไปตามตำบลต่างๆ ในปีนี้ได้อยู่จำพรรษาที่วัดควนมีด ได้ทำการอบรมพระเณรญาติโยมทางจิตใจแทบทุกคืน มีการแสดงธรรมะเกือบทุกคืน เมื่อทอดกฐินเสร็จออกพรรษาแล้ว ได้เดินทางกลับมาพักที่เขาควนจง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ใกล้คลองเรียน อยู่มาวันหนึ่งได้เห็นญาติโยมหลั่งไหลกันมามากมาย เป็นเวลาหลายวัน จึงได้สอบถามดูได้ความว่า เขาจะมาดูงูใหญ่รัดผู้หญิงที่เขาควนจง เขาลือกันว่ามีงูใหญ่หงอนแดงรัดผู้หญิงไว้บนยอดเขา ไม่ถึงเวลาไม่ยอมปล่อย เมื่อชาวบ้านได้ทราบข่าวแปลกประหลาดอย่างนี้ จึงพากันแตกตื่นมาดูพลุกพล่าน อยู่ในบริเวณใกล้ที่เราพักอยู่ แต่ในหมู่บ้านที่เราไปพักอยู่ไม่ปรากฏว่ามีใครได้ยินข่าวนี้ เป็นเรื่องที่น่าขบขันอย่างยิ่ง พักอยู่ที่นี่พอสมควรแล้ว ได้ออกเดินทางไปพักบ้านทุ่งโพตลาดคลองแงะ และอำเภอสะเดา เวลานั้นผู้กำกับกองสถานีตำรวจอำเภอสะเดา ถูกโจรจีนยิงตาย เนื่องในการต่อสู้กับพวกคอมมิวนิสต์ ขณะที่ไปพักอยู่นั้น ตอนกลางวันมีคนมาหามาก แต่พอค่ำลงก็รีบพากันกลับ เขาบอกว่ากลัวพวกคอมมิวนิสต์มาปล้น จึงได้พูดว่า ขอให้โยมพากันมาฟังเทศน์เถิดรับรองว่าคืนนี้ไม่มี พอตกค่ำเวลาประมาณ 2 ทุ่ม มีคนมาเต็มโบสถ์ จึงได้เทศอบรมญาติโยม วันหลังก็กลับไปป่าช้าปากริมอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่เคยพักมาก่อน เมื่อกลับมาพักครั้งนี้ชาวอำเภอหาดใหญ่พากันมาอบรมศีลธรรมจิตใจ และฟังเทศน์ทุกคืน ต่อจากนี้ได้เดินทางกลับมาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้แวะเยี่ยมสำนักปฏิบัติ ที่อำเภอร่อนพิบูล แล้วเดินทางต่อไปพักที่อำเภอทุ่งสง นายสังเวชเสมียนแผนกศึกษาธิการ ได้เป็นศิษย์ติดตามมาด้วย ได้ไปพักอยู่ที่ถ้ำทะลุพอสมควรแล้ว ออกเดินทางต่อไปยังจังหวัดชุมพร จับรถไฟจากจังหวัดชุมพรถึงจังหวัดเพชรบุรี ถึงตอนนี้ได้ทราบว่า สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ได้มีจดหมายติดตามให้กลับ จึงได้เดินทางต่อไปจังหวัดราชบุรี พักที่วัดประชุมนารี หลวงอัดผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและในอำเภอเมือง ได้ไปตามตัวให้กลับกรุงเทพ เพราะสมเด็จวัดบรมต้องการพบ ระหว่างที่พักอยู่ที่วัดประชุมนารี ได้มีพระองค์หนึ่งถูกจับ มาพักอยู่ที่เขาแก่นจันทร์ มีหญิงนุ่งขาว 4-5 คน ทราบว่ามาจากบ้านโป่ง เขาอยากมาพบเรา แต่ไม่กล้าขึ้นมาหาเพราะพระกำลังมีคดี ไม่ใช่เรื่องของตัวแต่น่าเล่า คือข่าวเล่าว่าพระองค์นั้นบอกว่านั่งเทศมากภาวนามากเมื่อยขา ขอให้ชีนวดให้ ชีก็นวดให้จริงๆเลยเกิดเหตุ สืบสวนดูแล้วเป็นพระไม่มีใบสุทธิ ทราบว่าทางการได้จับสึกไประหว่างที่พักอยู่ที่ราชบุรี แม่สมรได้ออกมาหาและบอกว่า ฉันตั้งครรภ์ได้2 เดือนกว่าแล้วหลวงพ่อ เขาพูดต่อไปว่า ขอถวายลูกแก่หลวงพ่อเดี๋ยวนี้เพราะเป็นลูกหลวงพ่อไม่ใช่ลูกคุณหลวง สังเกตว่าเขาพูดจริงๆจังๆแต่เราเฉย แต่แปลกใจว่า ไม่เคยมีบุตรมาถึง15 ปีแล้ว ทำไมเป็นได้อย่างนั้น ต่อจากนั้นได้เดินทางกลับเข้าพระนครพักที่วัดบรมนิวาส พอดีสมเด็จอาพาธ จึงได้พยาบาลท่านพอสมควร ระหว่างพักอยู่ที่วัดบรมนิวาสนี้ ได้มีผู้มาฝึกสมาธิกันมาก มีพวกธนบุรีพระนครและลพบุรี วันหนึ่งปรากฏเหตุการณ์แปลก มีหญิงคนหนึ่งชื่อแม่ขอมคนลพบุรี ได้นำเอาพระธาตุมาถวาย3 องค์ จึงได้ถามแกว่าเอามาจากไหน ได้รับตอบว่า ได้อาราธนาขอจากพระพุทธรูป ที่ตั้งอยู่บนหัวนอนของท่านพ่อนั่นเอง พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระได้มาจากเชียงตุง ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นพระของนายอุดม มีเหตุการณ์แปลกประหลาดหลายอย่างเกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์นี้ ตามที่นายอุดมได้เล่าให้ฟัง ตอนนี้จะขอย้อนกล่าวถึงประวัติพระพุทธรูปองค์นี้ แต่เดิมมานายอุดมเป็นคนไม่เชื่อพระ เป็นข้าราชการทำงานแผนกสื่อสารเกี่ยวกับวิทยุ ครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ติดตามกองทัพไทยไปเมืองเชียงตุง มีพลโทประพันธ์เป็นแม่ทัพ วันหนึ่งนายอุดมได้ไปพักอยู่ที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งกับพวกพลทหาร เวลาค่ำได้เอนหลังลงนอน ยังไม่ทันหลับ ก็ได้เห็นแสงสว่างพุ่งจากหัวนอน นายอุดมจึงได้รีบลุกขึ้นตรวจดูว่ามีอะไร ธรรมดาวิสัยของนายอุดมขณะนั้น แม้ถึงจะได้อยู่ใกล้พระก็ไม่เคยกราบไหว้ วันนั้นเกิดแปลกประหลาดขึ้นในใจ ก็ยืดคอดูบนแท่นพระ ได้เห็นพระพุทธรูปสำริดสีดำองค์หนึ่ง สูง1 คืบเศษ หน้าตักกว้างประมาณ3 นิ้วเศษ ดำใสเป็นเงาเหมือนมีคนขัดทุกวัน เมื่อเห็นเช่นนั้นก็รีบฉวยพระพุทธรูปองค์นั้นใส่กระเป๋า ตั้งแต่นายอุดมได้พระองค์นี้ไว้ ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นมาก มีคนนิยมช่วยเหลือ ชักจะเป็นผู้มีเงินใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย คือได้เงินจากชาวบ้านในถิ่นนั้นๆเอง ต่อมาเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้สงบลง นายอุดมได้เดินทางกลับ ได้มาพักอยู่ริมฝั่งแม่จัน ในคืนวันนั้นพระพุทธรูปองค์นี้ได้เข้าฝัน บอกกับนายอุดมว่า ไอ้ดมมึงจะเอากูข้ามไป กูไม่ไปกับมึง นายอุดมก็ไม่สนใจคิดว่าพระโลหะจะมีอำนาจอะไร ในที่สุดได้นำพระพุทธรูปองค์นั้นกลับไปจังหวัดจันทบุรี ตัวเองได้ลาออกจากราชการไปทำการค้าขาย ในระหว่างนี้ดูหน้านายอุดมดำลงผอมลง ฐานะก็ฝืดเคืองลงทุกที อยู่มาวันหนึ่งลูกเมียเกิดเจ็บป่วยไปตามๆกัน รักษาอย่างไรก็ไม่หาย หลวงพ่อได้มาเข้าฝันอีกว่า กูไม่ยินดีอยู่กับมึง มึงต้องเอากูไปส่งที่เก่าของกู พอดีปีนั้นเรากำลังออกธุดงค์ไปจังหวัดปราจีนบุรี พักอยู่ที่เขาฉกรรจ์ ประมาณเดือนเมษายนได้ออกเดินทางข้ามดงทะลุถึงจังหวัดจันทบุรี นายอุดมทราบข่าววิ่งไปหาพูดว่า ผมแย่หลวงพ่อ ลูกเจ็บเมียเจ็บยากจนพระพุทธรูปเข้าฝันว่าให้นำกลับไปส่งที่เดิม จะให้ผมทำอย่างไรดี จึงตอบว่า หลวงพ่อท่านอยู่ป่าชอบวิเวก เอามาไว้กับเราก็ได้ นายอุดมจึงนำพระพุทธรูปองค์นั้นมาให้ไว้ แต่จะฝากหรือถวายไม่ทราบจัด ก็ได้เก็บไว้บูชาตามธรรมดา นับตั้งแต่บัดนั้นมาอาการป่วยของลูกเมียนายอุดมก็หายหมด นายอุดมจึงได้เดินทางมาอยู่จังหวัดพระนคร ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 เรื่องราวเกี่ยวแก่พระพุทธรูปองค์นี้ยังมีแปลกประหลาดอีกหลายอย่าง แต่ขอเล่าย่อๆไว้เพียงเท่านี้ก่อน ต่อมาก็นึกสงสัยลังเลในเรื่องพระบรมธาตุ ว่าเป็นมาได้อย่างไร เพราะเรื่องเหล่านี้ไม่เคยสนใจมาเลยตั้งแต่บวช แต่ก็ได้รับไว้จากแม่ขมและเก็บไว้บูชา การต่อมาได้ทราบว่าแม่ขมได้พระบรมธาตุอีก แต่พระพุทธรูปองค์นี้ เวลานั้นได้นำมาฝากไว้ ที่วัดบรมนิวาส กุฏิลามแข ส่วนเราได้กราบลาสมเด็จเดินทางไปจังหวัดลพบุรี ปีนั้นได้ทำงานวิสาขบูชาที่วัดมณีชลขันธ์ ในวันพฤหัสบดีกลางเดือน 6ในวันนั้นได้คิดขึ้นในใจว่า พระบรมธาตุนี้ ถ้าไม่ได้เห็นกับตาไม่ยอมเชื่อ เพราะจะจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่ทราบ จึงได้ตั้งสัตยาธิฐานนั่งสมาธิตลอดสว่าง และได้จัดตั้งพานไว้4 พาน โดยทำการอาราธนาดังนี้ 1. ขออัญเชิญพระบรมธาตุอันศักดิ์สิทธิ์มีธาตุหูตาจมูกปาก อันเป็นบ่อกเกิดของรัศมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ามีความจริงขอให้เสด็จมาในสถานที่บูชาในคืนนี้ 2. ขออัญเชิญพระธาตุของพระสารีบุตรซึ่งเป็นพระสำคัญองค์หนึ่ง 3. ขออัญเชิญพระธาตุของพระโมคคัลลา ซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์เสมอพระพุทธองค์ 4. ขออัญเชิญพระธาตุของพระชิมพลี ซึ่งเป็นผู้มีเมตตา จะไปไหนปลอดภัยทุกเมื่อ พระธาตุทั้งหลายเหล่านี้ขอจงมาปรากฏถ้ามีความจริง ถ้าไม่เห็นปรากฏในคืนนี้พระธาตุที่เขาถวายมา ก็จะแจกจ่ายให้คนอื่นไปให้หมด ในคืนวันนั้นได้นั่งอดนอนอยู่ตลอดรุ่ง เวลาประมาณตี 4ได้เกิดความรู้สึกขึ้นในใจ มีแสงสว่างแดงๆได้วูบวาบไปตรงที่ตั้งพานบูชา พอดีรุ่งสว่างก็ได้ปรากฏพระธาตุต่างๆมีอยู่ทุกภาชนะ สถานที่นั้นนับตั้งแต่เวลาย่ำค่ำจนกระทั่งสว่าง ได้ใส่กุญแจปิดมิด ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้เลย ตัวเราเองก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในที่นั้น ฉะนั้นจึงเป็นของแปลกใจขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็รีบเก็บพระธาตุเหล่านั้น ห่อใส่สำลีใส่ผ้าอบติดตัวไว้ นับได้จำนวนดังนี้ คือ พระสารีบุตร3 องค์พระชิมพี3 องค์ พระโมคคัลลา2 องค์ พระบรมธาตุ7 องค์ เป็นสีแก้วผลึกสีดำสีดำเจือเหลืองแก่ แต่ที่แม่ขอมเคยเอามาถวายไว้นั้นเป็นสีมุกดาหาร จึงได้ถือติดตัวไปภาคเหนือด้วย ระยะหลังจากนี้ ได้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอสงวนไว้ก่อนยังไม่ขอเปิดเผย เวลาจวนเข้าพรรษาได้ออกเดินทางไปพักที่อำเภอแม่ริม ตั้งใจจะเดินทางเข้าป่าลึก และได้ออกเดินทางจากอำเภอแม่ริม ถึงบ้านป่าตึงใช้เวลา1 วัน ต่อจากนั้นได้เดินทางเข้าดงลึก ไม่มีบ้านคนเลย ขึ้นเขาลงห้วยเข้าไปในดงใหญ่ ไปถึงที่นั่นบ่ายราวไม่เกิน4 โมงเย็น สถานที่นี้มีลูกศิษย์เคยไปจำพรรษา ปีนั้นได้จำพรรษาอยู่ที่นั่น เป็นหมู่บ้านยางและกะเหรี่ยง มีประมาณ 6-7 หลังคาเรือน ไม่มีที่ราบมีแต่ภูเขาทั้งนั้น ที่พักเป็นชานเขาเล็กๆห่างบ้านประมาณ20 เส้นมีทางน้ำไหล อากาศหนาวจัดทั้งกลางวันและกลางคืน ได้เดินทางไปถึงเป็นวัน14 ค่ำเดือน 8พอถึงวันอธิษฐานเข้าพรรษาก็มีอาการเริ่มป่วยเป็นไข้ ในสถานที่นี้กันดารที่สุด ชาวบ้านเป็นคนป่าคนดง อาหารเป็นพื้นในพรรษานี้ มีเกลือพริกและข้าวเท่านั้น เนื้อและของคาวไม่มีใครนิยมกิน ในระหว่างจำพรรษาเดือน 8ข้างแรมมีอาการป่วยหนัก บางวันเกือบหมดความรู้สึกตัว วันหนึ่งตอนเช้ามืดลุกขึ้นจะไปบิณฑบาตก็ไปไม่รอด มีอาการเป็นลมเวียนศีรษะหนาวจัด ตัวสั่นกระทบไหวอยู่คนเดียว ลูกศิษย์ที่อยู่ด้วยก็ไปบิณฑบาตหมด พอรู้สึกอย่างนี้จึงได้ไปย่างไฟ รู้สึกเขายังชั่วขึ้น ได้ทรมานอยู่อย่างนี้เรื่อยมา ข้าวก็ฉันไม่ได้ ในพรรษานี้3 เดือน ฉันจังหันนับไว้วันหนึ่งไม่เกิน10 คำบางวันไม่ฉันเลยแต่รู้สึกกายเบาใจเบา จิตดี ไม่หวั่นต่อการเจ็บ อาการเจ็บป่วยก็เริ่มหนักเข้ามา ระหว่างเดือน 9ขึ้น7 ค่ำ มีอาการไข้หนักมึนชาไปทั้งตัวเป็นลม เกิดสงสัยในชีวิตของตน จึงได้ลุกขึ้นเอาผ้าอังสะขาดขาด ห่อพระบรมธาตุในพระอบ แล้ววางไว้บนที่สูง ตั้งอธิษฐานว่า ถ้าเป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ปรากฏ ถ้าชีวิตจะตายขอให้หายสูญไปให้หมด แล้วก็เข้าที่นอนสงบจิต พอรุ่งสว่างก็ได้เห็นพระอบพระธาตุกับอังสะกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง แต่ไม่ปรากฏว่าพระบรมธาตุสูญหาย ยังคงตกเรี่ยราดอยู่ในที่บูชา ก็นึกว่าคงไม่ตายในปีนี้ คงมีอาการเจ็บต่อไป อยู่มาวันหนึ่งมานึกถึงอารมณ์เก่าๆที่ได้ผ่านมา รู้สึกว่ามันเบื่อหน่าย จึงตั้งใจว่า เราอยากได้สมบัติดีๆไปใช้สอยข้างหน้า ถ้าไม่สำเร็จไม่อยากออกจากป่า 1. ขอให้สำเร็จในทางอิทธิฤทธิ์ ถ้าไม่เป็นไปได้ขอให้ถึงที่สุดภายใน7 วัน แม้ชีวิตจะสิ้นภายใน7 วันก็ขอถวาย 2. สถานที่ใดเป็นที่สงัดพักผ่อนได้อย่างดี ขอให้เจ้าป่าผีดงมาชักจูงให้ไปอยู่ที่นั้นให้จงได้ เมื่อได้อธิษฐานเสร็จแล้วก็ได้นั่งสมาธิ ปรากฏนิมิตมีแสงสว่างเป็นถ้ำทะลุเขาขาด นึกในใจว่าถ้าเราไปในช่องนี้คงทะลุ พอนึกว่าเราจะไปเดี๋ยวนี้ ก็เกิดลมจับตัวไหว ถึงต้องเอามือคว้าเสากระตอบ ก็เลยหยุดอยู่แค่นี้ ต่อจากนั้นการป่วยก็ทุเลาโดยลำดับ ในเวลากลางวันได้พาศิษย์คนหนึ่งไปหาฟืนก่อเตาเพื่อเผาถ่าน เพื่อจะได้อบอุ่นในเวลากลางคืน วันหลังเด็กพูดว่าคนป่วยพากันไปหาฟืนนี้มันเป็นเรื่องไม่ดี คนโบราณถือว่าหาฟืนมาเพื่อเผาตัวเอง เด็กคนนั้นชื่อเต๋ง เป็นคนบ้าๆบอๆ เราฟังแล้วก็ไม่ติดใจหรือสนใจ เด็กชายเต๋งพูดว่าผมลำบากทุกวัน มีแต่ผีมาดึงแข้งดึงขาไม่ให้นอน เราก็ไม่สนใจ อยู่มาวันหนึ่งเวลาดึกสงัดอาการป่วยก็หนัก ได้ก่อไฟถ่านไว้รอบๆตัว พอหลับเคลิ้มไปครู่หนึ่ง มีหญิงคนหนึ่งแต่งกายสีขาว มีเด็กสองคนเป็นหญิง ถือธงขาวเขียนหนังสือเป็นแถวยาวเป็นภาษาจีน ได้เดินเข้ามาใกล้แล้วพูดว่า ฉันเป็นราชินีแห่งเทพ ท่านมาอยู่นี่จะให้ท่านไหว้ เราไม่ยอมไหว้เพราะเราถือว่าเราเป็นพระ เขาก็ให้ไหว้ พูดกันหลายคำเราก็ไม่ยอมไหว้ เขาก็ลงไปจากกระต๊อบ เดินขึ้นเขาหายไป ในคืนวันนั้นทำจิตภาวนาสบายดีตลอด อยู่มาอีกวันหนึ่งเดือน10แรม12ค่ำ เวลากลางวันตอนเช้ามืด เกิดลมกำเริบหน้ามืดเวียนศีรษะ ไม่สามารถลงไปที่ทุนได้ ข้าวก็ไม่ฉัน พอตกสายบ่ายราว1 โมง ลุกนั่งตรงหน้าต่างกระต๊อบที่ปลูกอยู่เชิงเขา ตรงหน้าต่างเป็นห้วยมีน้ำไหล ใต้ถุนรอบๆกระต๊อบเตียงสะอาดเพราะปัดกวาดทุกวัน ในวันนั้นปรากฏการเกิดขึ้นหลายอย่าง 1. รู้สึกเหม็นของโสโครกซึ่งไม่เคยเหม็นมาแต่ก่อน 2. มีแมลงวันเขียวตัวใหญ่ บินมาเกาะตรงหน้ามีกลิ่นเหม็น จึงนึกว่าเราจะตายกำมัง นั่งสมาธิจนกระทั่งแมลงวันบินหนีไป กลิ่นเหม็นก็สูญไป ตอนนี้ชักสงสัยในชีวิต จึงอธิษฐาน